กล่องใหญ่อะมันนั่นไอ้ฟางอย่าลง
ไปเอาไปทีละหน่อยฟังเอาไปทีละหน่อยไปพี่น้องเอาซอยกันทำมาหากิน ขนของขึ้นรถ อันนี้บ่มีกล่อง นี่ไม่มีกล่องโลนึง จะเอาไปใส่โอ้ยถุงอันน้อยๆกระบืดบ่อยากไปเอาใส่ถุงง่ายเถอะเนี่ย ถุงห่างอันนั้นตัวเนี่ย IDY มันตัวเนี่ย โลนึง วันนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง10 กว่าออเดอร์ถึง
14กล่อง
14 กล่อง15
15ก็ยังไม่ใส่
โอ้ยทำไมกล่องนี้หนักอะ
หนักมันในนั่นไปไปเอาไป หมู่บ้านนี่ ซื้อของใส่กระจอกกระเจี๊ยกเนาะพี่น้อง จักอีหยังเป็นอีหยังมึงดู อันนี้ อุปกรณ์ไม่เฮ็ดป่า มีดซื้อมาเต็มบ้านแต่ว่ามันบ่เข้าใส่ไปแน่มันก็บ่เข้าพอมันบ่เข้าแล้วก็ ซื้อมาอีก
บางอีกกล่องนึง กล่องเดียว
ไปไป
อยู่กับยาย
เอาไอ้ ยังบ่สาดปูก่อนสาดผืนเก่ามันเดี๋ยว
บอ เองว่าบ่ปู บางล่าง
ฮะ
เอาออก
ต้องกล่องเล็กลงยัง
ออก
กล่องเล็กลงเลยเนาะ
ไม่ยัง
จมเลี้ยงน้อง โอ้ยครอบครัวใดมันก็มีปัญหาเหมือนละพอเขาบ่ได้อยู่นำเขาเขาบ่รู้ดอก เอาครอบครัวเจ้าของนี่ให้มันรอดเฮ็ดครอบครัวเจ้าของให้มันมีความสุขไปมื้อๆซ้ำตายน่ะดิคิดหยังนำคนอื่น
ไปไป ใครบ่มีเขากิน
มีล้มกับลูกเขาคือเก่าหั่นล่ะ เพิ่นจมเลี้ยงน้องเพิ่นบ่มีคนเบิ่ง มาแง่แถว เขาหนีเบิดเขาไปเขากะอีหนึ่งก็ไปหาหมอเจ็บท้อง
แมน
ก็แล้วแต่แล้วเนาะก็สิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะผู้เขาเบิ่งได้เขาก็สิมาเบิ่งตัว
บัดนี้กับบักเทอร์โบกับบักจอดบักเทอร์โบแขนหักมื้อนั้นหนูไป
เหมือนเราเรียนนะ
เทอร์โบว่า แม่บ้านแม่บูมีหยังกินบ่กูบ่ได้กับเขาวบ่มีหยังกินเลยแม่ค่ะนะแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่มึงเด้กินข้าวไปบ่มึงย่างไปหาอันมีฝนมีอ่อนไป
เอาไป บ้านแม่ยายสาวน่ะเด้แนวกินน่ะ
หนูบอกมันอยู่มันก็บ่ซื้อปิ้งไก่มันว่าบ่ทิมกันไว้จักบาทอ่ะมันว่า
เออ บ่ถิ่มก็เซ็นไว้ตัว
หนูเลยบอกว่ามึงย่างไปหาอันแม่ใหญ่อ่อนกับแม่ใหญ่ฝนไป
แม่ยายมันก็เช้าขายของละติอยู่หั่นไว้ต้อยอ่ะ
บ่ไปอยู่ระยอง
เอาถิ่มร้านไว้อ่ะ โอ้ยยายได้ดาสุจิไปยังนั่งเทิงสองน่ะลงมาเลยเล่นรถ พาแม่อยู่บ้าน
ไปอยู่นี่แหละ
มันไกลผู้น่ะก็สิไปบ้านเฮาไปพุ่นเด้ลูก บ้านเฮาไปอันทุ่งนาพุ่นแหมเลยบ้านเลี้ยงงัวพุ่นแหม บ่แม่นไปแค่เมืองย่างเด้เขาสิไปธุระยาวอีก
ลงมาไม่ไปไม่ไปอยู่นี่
บ่ไปดอกอีฟางก็ไปนั่งห้อยลูกปัดเจ้าของบักเป่าก็เล่นรถ นั่นมีเรื่องให้อยู่แล้วแม่นบ่ ไปตากแดดให้มันไข่เฮ็ดหยัง บ่ไปดอก ไปเขาสิไป เออ ส่งของแล้วก็ไปอันนี้อีก ซื้อของอีก ยังไปหิวข้าวพี่น้องกินอันนั้นอันนี้ระหว่างที่ รอป่าเขายังบ่เอาป่ามาส่งอยู่บนก็นั่งทักอันนี้ก่อน นั่งทักอันผ่าจะส่งให้เพิ่นวันพุธ เออแอปเปิลอันนี้แซ่บพี่น้อง ซื้อมาแพ็คหนึ่งแพ็คละ100ได้7หน่วย ได้7หน่วยนี่ล่ะ แอปเปิลฟูจิ เมื่อนี้สั่งปลาเขา25 กิโล สั่งปลา25 กิโล เขายังบ่ทันเอามาส่ง ทุกครับก่อน อย่าทำคลิปทุกครับ FC ก่อนลูก
สวัสดีครับ
เบิ่งการ์ตูน แม่เขาเอาของไปส่ง สีน้ำตาลสวยสวยพี่น้องสีนี่สวย สีจริงๆมันสวย เพิ่นจองแล้วล่ะแต่ว่ากะมันสิเหลืออีกเซตหนึ่งอยู่หลังจากเซตนี้ทำเสร็จแล้วเนาะ มันจะมีอีกเซตหนึ่งสีเหมือนกัน มันกินไหม
นะ
กินไหม
บ่กิน นี่ได้หลวงพ่อเขาถึงเปล่า ว้าวว้าว เมื่อวานเนี่ยมาเล่ตัวนี้
ของเยอะ มันชนของ พอยายบลแล้วมานั่งจม มันย่างเข้าไปในบ้าน เราไปเห็นครอบครัวน้องสาวน้องเขยแล้ว น้องสาวน้องเขยกับ เป็นผู้ป่วยติดเตียง หลานสาวผู้เบิ่งแยง พ่อใหญ่เฒ่าก็ ไปออกลูก หลานผู้หนึ่งไงก็เอาเปล่านี่ก็ แขนหัก พี่โบเป็นอะไรถึงแขนหักนะ
ขี่จักรยาน
ขี่จักรยานล้ม เหรอ
ขี่จักรยานเบียดกัน
ขี่จักรยานเบียดกันกับรถอะไร กับรถอะไร
รถจักรยานพี่หอ
ก็เลยล้ม แขนก็เลยหัก
ภาพแบบนี้
ไปเห็นน้องเขยน้องสาวหา บ่มีคนหาข้าวให้กิน บ่มีคนนึ่งข้าวหาข้าวให้กิน ไอ้ตนเขาก็มานั่งเว้านั่งจ่ม โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ครอบครัวไผก็ครอบครัวมันเนาะซั่น
ไม่สนุกเลย เลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้
แซ่บว่ะ มันก็จับก็จับแล้วบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ข้างนอกลมแฮงมาเลยพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้ว ใกล้ปีใหม่ ยามมื้อเช้าเย็นจ่อยๆ ยามมื้อเว็นฮ้อน เอา เดี๋ยวบนจะฟังเห็นนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ใดยังบ่ทันได้ของ ก็รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น มื้อฮื้อวันพุธนี่สิส่งอีกรอบนึง กลางไปดึงประตูเข้ามาที่ลมพัด วันพุธสิส่งอีก ชุดใหญ่เหมือนมื้อนี้ล่ะ ตามนั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดออเดอร์แล้วก็ใจเย็น ผู้ใดบ่ทันออเดอร์ เห็นปลาเห็นสินค้าญี่ปุ่นอยากสั่งก็แอดไลน์เข้ามานะคะ แอดไลน์เบอร์โทร 0982804063 เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย